เหรียญ50สตางค์2493เนี่ยค่ะเป็นเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะคะ2493ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ โอ้อันนี้เขาทำความสะอาดเขาขัดมาสวยเลยนะคะเขาขัดมาสวยมากเลย2493 2493ก็จะมี5สตางค์นะคะ10สตางค์25สตางค์และ50สตางค์ป้านาถรับซื้อทุกเหรียญนะคะทุกเหรียญที่เป็น93จริงๆ93เขามี1บาทด้วยนะคะแต่ป้านาถยังไม่เคยปรากฏเจอเหรียญจริง ก็จะเจออยู่แค่นี้เลยค่ะ50สตางค์10สตางค์5สตางค์ก็รับซื้อทั้งหมดเลยนะคะ5สตางค์รับซื้อเหรียญละ15 บาทเพราะ5สตางค์นี้เขาเล็กเนื้อเขาไม่ค่อยมีเนื้อเนาะไปทำอะไรก็ไม่ได้อันนี้คือเอาไปทำอย่างอื่นได้นะคะถึงจะสึกจะอะไรก็ใช้ได้อยู่เพราะว่าเขานิยมไปทำเครื่องประดับ5สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ15 บาท10สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะ10สตางค์25สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ20 บาทและ50สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญนี้เขาจะมี1บาทด้วยนะคะแต่ยังไม่เคยปรากฏเจอเหรียญจริงค่ะ1บาทยังไม่เคยเจอ ก็จะเจออยู่แค่นี้ ค่ะ2493เป็นเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ขึ้นครองราชย์แล้วก็จะมีเหรียญ ใช้ประจำ พระองค์อะเนาะ ประจำรัชกาลไม่ใช่พระองค์ประจำรัชกาลค่ะเหรียญนี้เขาจะมี พิเศษนะคะแต่อันนี้ไม่มีหรอกค่ะเพราะเขาดูแล้วคนเก็บอะเขารู้เขาเก็บเป็น เขาดูเป็นจะมีตัวหนาหมายถึงตัวหนานี่ไม่ใช่เหรียญหนานะคะเป็นตัวหนังสือหนาเนี่ยค่ะตัวพิมพ์อะค่ะตัวพิมพ์ตัว หนังสือตัวพิมพ์ที่ เลข5กับเลข0เนี่ยค่ะจะหนา จะแบบมองเห็นเป็น ขอบสองขอบเลยอะค่ะอันนี้จะเป็นเส้นเดียวจะเป็นถ้าแบบหนานะคะจะเป็นสองเส้นเลย ก็จะมีราคานะคะถ้าสภาพนี้ก็ได้ประมาณ200-300 บาทโดยประมาณนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเป็นพันถ้าสภาพนี้นะคะหลักพันถ้าเป็นเหรียญหนาสภาพนี้ก็ได้หลายร้อยบาท ค่ะ แต่นะตอนนี้ราคาเขาก็ตามสภาวะเศรษฐกิจ ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็จะมีอีกบล็อกหนึ่งคือสระอูมีหัวเดี๋ยวป้าจะดูให้ว่ามีไหม สระอูมีหัวเขาจะ ตรงคำว่าภูอะค่ะภูมิพลนะคะสระอูเขาจะมีหัวขีดยื่นไปนิดนึงจะเหมือนขอไข่อะค่ะ คืออะไรที่มันน้อยเนาะก็จะเป็นของแปลก ก็จะเป็นที่เล่นหากันอะไรเงี้ยปกติอะค่ะไม่มีอะไร แต่ของป้านานะป้านาไม่เคยแยกนะคะเนี่ยค่ะสระอูมีหัว ชัดเจน เห็นไหมคะสระอูตรงภูอะค่ะตรงคำว่าภู เนี่ยค่ะสระอูมีหัว ก็เป็นอะไรที่ เล่นหากันในกลุ่มเล็กๆค่ะไม่ได้วงกว้าง